สวัสดีครับท่านผู้ชม วันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันพระนะครับ แรม 15 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสงนะครับ เช้าวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า ที่บ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงตามาจำพรรษาที่นี่เป็นพรรษาที่ 16 ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ วันนี้หลังจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ 10 นาฬิกา หลวงตาก็จะมีกิจนิมนต์ที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคาร ให้นักเรียนได้เข้ากราบขอพรนะครับ ในโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคาร หลังจากนั้นหลวงตาก็จะเดินทางไปร่วมลงพระอุโบสถที่วัดหนองหิน ตำบลหนองหิน อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ การลงพระอุโบสถนี้จะจัดขึ้นในทุกวันพระใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นวันแรมหรือว่าวันขึ้น 15 ค่ำนะครับ ในพรรษาหนึ่งก็จะมีอยู่ 5 ครั้งหรือ 6 ครั้ง สำหรับพรรษานี้มีอยู่ 5 ครั้งนะครับ วันที่ 25 กรกฎาคมเนี่ยก็คือแรม 15 ค่ำเดือน 8 ที่วัดหนองหิน ตำบลหนองหิน อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ส่วนครั้งแรกเนี่ยก็คือวันก่อนเข้าพรรษาก็คือวันที่ 10 กรกฎาคม หลวงตาไม่ได้ไปร่วมนะครับ ส่วนครั้งที่ 3 เนี่ยวันที่ 9 สิงหาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 วัดสว่างกรุงศรี ตำบลหนองกรุงศรี ครั้งที่ 4 วันที่ 23 สิงหาคม แรม 14 ค่ำ อันนี้ถือเป็นวันพระใหญ่นะครับ แรม 14 ค่ำ วัดห้วยยางดง ตำบลโคกเครือนะครับ อำเภอหนองกรุงศรี ส่วนครั้งที่ 5 วันที่ 15 กันยายนนะครับ แรม 15 ค่ำเดือน 10 วัดป่าภูผาสวรรค์ ตำบลดงมูล อำเภอหนองกรุงศรี
ลุกขึ้น
ซึ่งโดยสรุปพรรษานี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ครั้ง หลวงตาก็จะไปร่วมทั้ง 5 ครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะตามหลวงตาไป แอดมินก็จะพาท่านไปชมบรรยากาศที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคารด้วยในคลิปต่อไป แล้วก็จะพาไปลงพระอุโบสถร่วมกับหลวงตานะครับ ไปร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ ซึ่งก็จะมีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติธรรมด้านนอก และมีการจัดตั้งโรงทานด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมทางพระศาสนาในวันพระในช่วงเข้าพรรษา โดยกำหนดการที่สำคัญในวันลงพระอุโบสถนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 11 นาฬิกา มีการถวายภัตตาหารเพลแด่ภิกษุที่มาร่วมลงพระอุโบสถ ซึ่งจะมีมากน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนพระในแต่ละ วัดแต่ละอำเภอนะครับ ที่จะมาร่วม นี่ก็จะถวายภัตตาหารเพลกัน แต่หลวงตาบุญชื่นไม่ได้ฉันภัตตาหารเพลนะครับ หลวงตาฉันเพียงมื้อเดียว คือตอนเช้านะครับ เวลา 12:30 น.ก็จะฟังบรรยายธรรม ทอดถวายเทียน ต้นเงิน ก็จะถวายแด่ภิกษุที่มาร่วมนะครับ 13:30 น.ลงพระอุโบสถสังฆกรรม ประชุมสงฆ์ แล้วก็ 15 นาฬิกานี้ก็จะเดินทางกลับนะครับ สำหรับภิกษุที่เดินทาง มาจากที่ต่างๆ หลวงตาบุญชื่นเองก็จะเดินทางกลับไปยัง ที่พักจำพรรษาก็คือป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ หลังจากเสร็จพิธี หลวงตาจะไปร่วมตอนใกล้ๆจะ ลงพระอุโบสถนะครับ ตอนถวายเทียนพรรษา ถวายภัตตาหารนี่หลวงตาไม่ได้ไปร่วมพิธีนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับภาพบรรยากาศวันนี้ก็คือภาพบรรยากาศในช่วงเช้า หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า บิณฑบาตที่บ้านคำศรี ฉันภัตตาหารเช้านะครับ ที่ป่าช้าบ้านคำศรี ก่อนที่จะเดินทาง ไปแสดงพระธรรมเทศนาที่โรงเรียนห้วยเม็กวิทยาคารนะครับ เราก็มีบรรยากาศมาให้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณผู้ใหญ่สมพักอนุสรณ์ที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
โทรมาเมื่อคืน
หนักๆเรายึดพื้นที่เอาคือมันยังสิบ่กล้ายึดออกมาเลย เพราะฉะนั้นก็คือ